ขนาดปิดหน้าอยู่ ก็รู้แล้วว่า สวยฉ่ำ
คือโยอะแต่งหน้าไม่เป็นด้วยความที่
เคยลองดูไหม Gossip Beauty
นี่ไง Gossip Beauty
เฮ้ย
ดู
ถามจริง ขอบคุณนะคะ หรือโยชิต้องทำคิ้วแบบฟลุ๊คกะล่อนไหมว่ายังสวยอยู่ไหมอะ
ซอยจะไม่รอด ฟุกคนเดียวค่ะคิ้วทรงนี้
เอาใช้มือเหรอ
มือเลยทำไมอะ
เคล็ดลับความสวยที่ใช้มือเหรอฟลุ๊คกะล่อนติดอาจจะติดแกมมากเกินไปเลยแบบนี่
แกถูกแล้วเนี่ยฉันก็แบบใช้แบบชาวบ้าน
แกมองกล้องใหม่แล้วแกพูดใหม่ว่าแกเป็นชาวบ้านอะแกพูดใหม่
ชาวบ้านชาวบ้าน
สบายใจแล้ว
ปากดำมาก
อุ้ยแกพูดใหม่เอามองกล้องแล้วเนยพูดใหม่
ปากแกชมพูกว่าฉันนะ
โอ้ ยโยชิขอบคุณนะเป็นพลังบวกดีๆให้กันขอบคุณมาก
Dangerous. She's dancing with intention. She's got everyone's attention. She knows she's.
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะ
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคย
Gossip Beauty ค่ะทุกคนนะคะบอกเลยว่าคนที่อยู่ข้างฟลุ๊คนะคะขนาดปิดหน้าอยู่เห็นแค่กิบที่หนีบปอยหวานบนผมเนี่ยก็รู้แล้วว่าสวยฉ่ำแล้วบอกเลยว่าคิวนะคะคือเขาเทคิวบ่อยมากคือนัดคิวกันอันนี้เรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องสวยเกินไปจนได้ฉายาว่ามาทำไมหุยโยชิมาทำไมค่ะ
ใช่ค่ะ
กลับได้เลยนะแต่นี้พูดไม่ได้ว่าโยชิมาใหม่เพราะว่าฟลุ๊คเราเป็นคนเชิญนะคะ
ใช่จะบอกว่าจะมานานแล้วค่ะ
แต่โยชิเท
ขอเลื่อนคิวแล้วแกก็เทฉันคืน
เพราะงานเยอะ ถามจริงนะคือสวยขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ
อาจจะกินฮอร์โมนจากธรรมชาติค่ะแล้วก็สวดมนต์ออกกำลังกายค่ะพี่ฟลุ๊ก
อ๋อ อันนี้ก็เป็นไปได้ด้วย
เป็นไปได้
คือสวยมากแบบทุกงานกระเทยจะแบบงัดหน้ากันตั้งแต่4 ชั่วโมงใส่ส้นสูง6 นิ้วอะวิกะเด่นกะเลย
ไม่แกพูดเกินค่ะทุกคนคือฉีดเกินตอนเนี้ย
โยชิใส่ผ้าใบวันนั้นไปงานกับพี่เอแคร์อีฟุกอีโยใส่ผ้าใบพี่นัทบอกมึงแล้วก็เทยกลัวผ้าใบอีโยใส่ผ้าใบเอาไงถามจริงวันนั้นคือ
ไม่คือจริงๆอ่ะนึกว่างานอ่ะเดินไกล ก็เป็นคนแบบเอือดง่ายด้วยแบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็เลยรวบผมไปแล้วก็ผ้าใบละกันจะได้เดินสะดวกสะดวก
ทำวันนั้นเจ้าสาวของจริงวันนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ติดตามโยชิมารู้จักกันมันไม่เคยโยชิแบบว่าสอนแต่งหน้าแบบที่
จริงๆจังๆเนาะ
แต่วันนี้ขอได้ไหม
ก็ได้
คือล้วงลับสุดๆคือต้องบอกโยชิอะมีการแต่งหน้าแบบเป็นลุคของโยชิเลยดีกว่าเพราะว่าฟลุ๊คเคยพยายามแต่งตามมันก็บอกว่าไม่มีอะไรมากโยชิอะตาส้มแก้มชมพูแค่นั้น
เท่านั้นแต่จะบอกว่าคือโยอะแต่งหน้าไม่เป็นด้วยความที่อันนี้คือดีขึ้นแล้วนะแต่ก่อนคือเขียนคิ้วก็เขียน
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยก็เลยคิดว่าตัวเองอะไม่มีทักษะในการแต่งหน้าเวลาออกงานก็เลยจะให้แบบพี่ๆช่างอะมาช่วยแต่ง
ช่าง แล้วเรามีกี่ลุคแบบอะไปกลางคืนไปกลางวันไปเจอเพื่อนนะผู้ชายเดทอะไรเงี้ย
ลุคเดียว
ลุคเดียว
จะกลางวันกลางคืนกลางวันอาจจะเบาหน่อยกลางคืนก็แต่งเหมือนเดิมแต่แค่เข้มขึ้นเท่านั้นเอง
แต่ต้องบอกว่าลุคโยชิจะบอกว่าเบาหน่อยแต่งไม่เป็นหรือก็ตามอ่ะเอาจริงนะเขาขายงานผิวขายงานโครงไงแต่ฟลุ๊คกะล่อนนะคะสร้างหน้าสร้างโหนกสร้างทุกอย่างใหม่หมด
ใจก็อยากแต่งอย่างนั้นแต่เราไม่มีทักษะไงฟู
โยชิ
ไม่ที่มาวันนี้คืออยากจะมา makeup แบบเรียนแต่งหน้า
เอางี้นะ
กับระดับปรมาจารย์
Gossip Beauty อ่ะปกติส่วนใหญ่ก็อยากจะแต่งตามฟลุ๊คกะล่อนหรือแบบแต่งไปพร้อมกันหรือใส่ฝออะไรแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ฟลุ๊คกะล่อนจะแต่งตามโยชิค่ะ
ค่ะ แกหยุดดิ
จริงวันนี้ถึงเครื่องเราจะมีไม่เหมือนแต่ว่าโยชิหยิบอะไรมาสีอะไรมาเราจะหาคล้ายๆแล้วแต่งตามโยชิ
บางอันอะไม่อยากหยิบขึ้นมาเลยเพราะมันเละมาก
ไม่เป็นไรเราสวยเซอร์
ไม่เป็นไรเนาะ เฮ้ยแบบว่าโยชิทำไมเครื่องสำอางเคลอะขนาดนี้
ลุค ก็แปลว่าเราใช้จริงไงเผื่อลูกค้าตัวนั้นเข้าแล้วใช้จริงๆคือเดี๋ยวมาดูกันว่าลุคโยชิเนี่ยมันอยู่กับหน้าคนอื่นได้จริงไหม
โอเค ได้จริงเดี๋ยวนี้เธอก็แต่งเป็นสาวจีนสาวเกากันยิ่งกว่าโยชิตกงานไง
จริงเหรอ อ๋อก็เวลา ดูคลิปว่าเวลาเราลงคลิปใหม่มันก็จะดูคลิปใช่ป่ะดูจบปุ๊บเราก็จะรีเอ้าทำไมยอดวิวไม่ขึ้นวะก็ก7ก8ไปกจบเลยแต่คลิปโยชิล่าสุดโยชิไปนี่ไปโรงเรียนท่าทองอุ้ยดูกกลับใหม่อุ้ยกกลับใหม่ช็อตนี้กกลับใหม่อยู่เงี้ยเหมือนปั๊มยอดวิวให้คนอื่นอ่ะ
ไป เอาเริ่มเลยมาเริ่มเลย
อ่ะ Gossip Beauty เคยทำการบ้านดูไหมเคยลองดูไหม Gossip Beauty
นี่ไง Gossip Beauty
เฮ้ย
ดู
ทำจริงเป็นแขกคนแรกที่ทำท่ารายการถูกขอบคุณนะคะแขกคนอื่นไม่เคยขอพูดเลยนะคือดูบ้างแบบสักท่าหลักๆดูบ้างหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปขั้นตอนการแต่งหน้าเลยแต่ว่าโยชิใช้อะไรบ้างแบบว่าก่อนจะแต่งหน้าเรามีบำรุงมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช้ครีมของพรเกษมหลอดสีเขียว
อ๋อ
แล้วก็มอยเจอไรเซอร์
อะไรก็ได้หรอ
แล้วก็อะไรก็ได้เราก็ผัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็กันแดดค่ะ
แค่นั้น
แค่นั้น
วิรองพื้นโยชิใช้รองพื้นหรือเปล่า
ใช้เป็น cushion
ว้า
เราอ่ะเน้นความรวดเร็วแต่งหน้า15
อ๋อ
นาที
อ่ะได้ขั้นแรกหลังจากบำรุงเสร็จแล้วโยชิทำอะไร
บำรุงเพิ่มนิดนึง
ด้วย
สเปรย์น้ำแร่ค่ะ
ของ
จองแซมมือ
จดนะคะโชว์หน่อยได้ไหม
ฉ่ำ อ่ะใช้จริงเห็นไหมล่ะ
แล้วมันช่วยอะไรอ่ะตัวเนี้ย
ไม่รู้แกซื้อมาซื้อตามเพื่อนตอนนั้นไปเกาหลีแล้วแบบว่าอยากมีบ้าง
อ๋อ คือ เขาใช้ก็ใช้กัน feel นั้นโยชิใช้เป็นสเปรย์งั้นเราก็ใช้สเปรย์เหมือนกันละกันพวกเราลงเป็นแม็กนะคะก็ไม่รู้ว่าช่วยเหมือนกันไหมเห็นเขาลงสเปรย์ก็ลงบ้าง
แต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยฉีดแล้วมันจะให้ความชุ่มชื้นหนักมากนะ
ใช่จะสมมติขายความชุ่มชื้นไงสเปรย์ต่อไป
ก็จะยา เบสเลย
มี base ด้วยหรอ
มีเพราะว่าช่วยปรับให้มันใสใช่แล้วพอเราลงตรงเนี้ย
สภาพผิวมันอ๋อ
cushion ไปหน้าเราจะไม่ดูเขียวหรือว่าเทาจนเกินไปเพราะเราอะชอบลงผิวอยู่แล้ว
อ๋อ คือถ้าลงบนผิวเลยเนี่ยมันจะแบบอาจจะดูลอยหรือดูแบบแต่ถ้ามี
เออ ใช่
base ก่อน
ให้ปรับพื้นผิวหน้าให้เราแบบใสขึ้น
อ๋อนี่คือเทคนิคเหรอของอะไรอะ base
ชาแนลค่ะ
อ่ะจดเอ้า base ไม่มีสีหรอ
มีก็เดี๋ยวนี่ไงเกี่ยปุ๊บมาเลยเห็นปะเดี๋ยวเราค่อยลงคอเนาะข้ามคอไปก่อน
อ๋อลงคอด้วยหรอ
ลงเราจะลงเป็นบีบี
อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวยืมโยชิแล้วกันวันนี้อ๋อ คือมันไม่ได้เป็นแบบรองพื้นหรืออะไรเว้ยทุกคนมัน feel ว่า
base บำรุง
เอออ่ะซื้อเดี๋ยวโยชิป้ายยาแล้วปกติจะป้ายยาคนอื่นแม่เจนถ่ายรูปหน่อยมาเดี๋ยวซื้อเลยวันนี้ โอเคเคล็ดลับอยู่ว้ายอุ้ยทุกคนแล้วมันไม่ได้แบบหนาหรือแบบ
มันจะดูเป็นผิวแม่
มันใสไปหมดเลยอ่ะอ๋อรู้แล้วที่หน้าเคี้ยเพราะอะไรคิ้วน่าจะเป็นที่คิ้ว
จบ
หรือโยชิต้องทำคิ้วแบบฟลุ๊คกะล่อนไหมว่ายังสวยอยู่ไหมอะ
ซอยจะไม่รอด ฟลุ๊คคนเดียวค่ะคิ้วทรงนี้
อุ้ยเอาจริงว่าเอาจากบ้านได้เลยอ่ะ
จริง
เนี่ยอยากเห็นคิ้วนิดนึง
แล้วบอกนะไม่แต่งหน้าก็เชื่อใช่ไหมเพราะมันเป็นผิวไปเลย
อุ้ยตายละตัดออกไหมให้ฟลุ๊ครู้คนเดียว อ่ะแกใช้เป็น cushion ของอะไรอ่ะ
ของฉันใช้เป็นลาเน่แก
อันนี้ใช้เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
งั้นเดี๋ยวให้โยชิเลือกให้ว่าฟลุ๊คควรใช้ cushion ตัวไหนนะคะเชื่อมือว่าโยชิน่าจะเลือกไม่ผิด
แกเอ้ย
มีอะไรเนี่ย
ประมาณนี้ป่ะใช่ว่าสีเนี่ยน่าจะก็
อันนี้นะโยชิเลือกเป็นคีโอนะคะทุกคนอ่ะมาแล้วต้องใช้พับด้วยใช่ปะ
ใช่ใช้พับของเขา
เล็บอะยังไงนะ
ก็ตบไปเลยนะอุ้ยแต่ในกล้องคือหน้าโยชิเริ่มลอยแล้วนะ
หน้าใคร
หน้าฉันเนี่ยลอยแล้ว
เป็นหน้าฉันนะ หน้าฉันนะ
ก็ไม่ลอย
เออถ่ายไปนึงเหมือนโยชิจะทำแบรนด์ปะหลายรอบแล้วปะ
แต่จะบอกว่าคือครีมอ่ะ10 กว่าสูตร
เออหลายปีมาก
ปีกว่า
เออ
แต่ว่าเนี่ยได้และล่าสุดลงหลอดแบบ mock up มาสรุปพอลมมันเยอะใช่ไหม
เออ
ก็ทำให้ครีมแห้งก็ต้องเปลี่ยนอีกเนี่ยล่าสุดเพิ่มความชุ่มชื้นอีกหนึ่ง
มันเขาเรียกว่าอะไรนะ
แบบเป็น tone up ผิว
tone up ผิวอะไรอย่างเงี้ย
จะทำหลายอย่างมาก
คือทำสักที
มาร์กหน้าแกใช่ปะก็พอ tester ปุ๊บแพ้
อุ้ย
หาหมอเรื่องเป็นราวเลย
หรอ
ก็เลยแบบโอ๊ยพับโปรเจกต์ไปก่อนเพราะว่าเราต้องใช้หน้า
แต่ tone up เนี่ยจะมาแน่ๆ
มาแน่เพราะว่า10 กว่าสูตรแล้วทำไม่
แล้วไม่เห็นบอกใครเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วแต่แบบไม่อยากบอกเยอะเพราะว่าเดี๋ยวคนเขารอแล้วมันนานเกินนะ
รู้สึกผิดเลยอ่ะคือลิปฟลุ๊คกะล่อนประกาศไปในปีที่แล้วอ่ะแต่ยังไม่ออกอ่ะต่อไปโยชิทำอะไร
ก็ลงแก้มเลยเป็น FC แบรนด์นี้นะลากาส
อ๋อหรอ
เลิฟมาก
อ่ะฟลุ๊คเสร็จแล้วผิวเราก็ใกล้ๆกันอยู่นะแต่ตัวไม่นับนะอ่ะถ้าโยชิบอกว่าชอบใช้สีนมเจอนมได้แป๊บนึงไม่รู้ว่านมเหมือนโยชิไหมเห็นป้าใช้ไม่เหมือนกันอ่ะ
เออได้แหละเนี่ย
ใช้มือเหรอ
มือเลยทำไมอ่ะ
เคล็ดลับความสวยที่ใช้มือเหรอ
แกใช่ป้าฉันใช้แปรงน้อยมาก
หลายคนที่มาเป็นคนสวยๆทุกคนใช้นิ้วมือในการลงเกือบทุกอย่างฟลุ๊คกะล่อนติดอาจจะติดแกมมากเกินไปเลยแบบนี่
แกถูกแล้วเนี่ยฉันก็แบบใช้แบบชาวบ้าน
แกมองกล้องใหม่แล้วแกพูดใหม่ว่าแกเป็นชาวบ้านอ่ะแกพูดใหม่
ชาวบ้านชาวบ้าน
สบายใจอ่ะแล้วแกมีลงคอนเสิร์ตอีกว่าไม่ลง
ไม่มีหรอก
แค่ cushion เราจบเลยใช่ไหมเดี๋ยวดูเลยฟลุ๊คกะล่อนแต่งทุกวันพูดแค่นี้แหละจบ
เฮ้ยน่ารักอ่ะแกมีแก้วแล้วแกดูแบบ
แกอย่า
ชิวชิวา
แกอย่าพูดอย่างนั้นฉันมีแฟนแล้ว
ใจอ่ะฉันอยากทำปากเลยนะตอนนี้เพราะโอ้โหทำไมปากดำมาก
อุ้ยแกพูดใหม่เอามองใกล้แล้วเนี่ยพูดใหม่
ปากแกชมพู
โอ้ ยโยชิขอบคุณนะเป็นพลังบวกดีๆให้กันขอบคุณมาก
แล้วก็เซตเลยเซตแป้ง
ไม่เหมือนกันหรอแป้งหรอแกใช้แป้งอะไรอ่ะโกหกอันนี้เอาใจไม่ได้ใช้จริง
ใช้จริง
สูตรเก่าสูตรใหม่อ่ะ
สูตรใหม่
เฮ้ยแกใช้จริง
แต่ฉันอะลงทางหน้าลงทางหน้า
โทษนะคะทุกคนดูนะคะเดี๋ยวจะหาว่าโยชิสวยเพราะอะไรดูค่ะเพื่อนฉันนี่ชอบไม่มาแหกตาดูนี่เขาใช้อะไรดูนี่แกถือให้เขาดูหน่อยนี่ดูเห็นยังว่าโยชิใช้แป้งอะไรถึงสวย ลงทางหน้าหรอ ได้จบแบบตั้งใจป่ะหรือแบบก็เหมือนกด
แทบเอาไม่ต้องลงหนัง
ทาใช้จริงป่ะ
ใช้จริงพอชอบทาแป้งที่มันไบรท์อยู่แล้ว
จริงหรอ
ใช่
ไม่เชื่อเลยนะว่าโยชิฉันนี่บอกมันมึงเห็นยังคะโยชิลง TikTok ถือแป้งกูค่ะโอ้ยควายก็มึงส่งไปเขาก็เอาใจเขาก็มันหลับโถไอ้มันมึงรอดู Gossip Beauty นะคะอุ้ยลงทางหน้าก็ดีนะเนี่ยไม่เคยลงทางหน้าเลยอ่ะ
ขออนุญาตลงคอก่อนนะคะนี่เห็นปะ
นี่ของแกเหรอ
ของฉันแต่ว่าสูตรต้องปรับอีกเห็นไหมทุกคนเราก็จะเป็น feel แบบว่าไม่น่าลอยแล้ว
อ๋อคือจริงๆผิวโยชิอะก็เป็นคนขาวเหลือง
ใช่
แต่หมายถึงว่าเวลาออกไปข้างนอกที่เห็นแบบมีความออร่าความผ่องเพราะว่าว
อชีค่ะอาจจะไม่ได้ตรงตามนี้อันนี้เป็น mock up
ยังไม่ขาย
ลงไปก่อนจบ
หุ้ยขาวเลย
เห็นปะ
กลายเป็นคนขาวขึ้นมาเลยอ่ะอ๋อเออในฟุกก็ขาวเลยฟุกต้องใช้นิดนึงอันเนี้ย
แต่แกต้องอีกสีหนึ่งไหมแต่ว่าได้อยู่
แอบพูดแรงอยู่แค่นั้นเหมือนคนเกาหลีนะเว้ยแบบพวกซีรีส์เกาหลีอ่ะ
แกก็ดาราฮอลลีวูด
เออชีพูดอย่างนี้อีกแล้วอ่ะพูดแรงเกินอ่ะอ่ะขั้นตอนต่อไปยังไง
ลงตาเลยค่ะ
ตาวายอันนี้แหละของจริงต้องจด
แกแต่ฉันไม่รู้มันคือสีอะไรวะของมาริสกา
วายอันนี้ที่ใช้ตลอดไปเหรอ
เดียวตลอดไปไม่รู้หมดแล้วก็คือ
มีเบอร์ปะ
ลุกละ
เบอร์สองเบอร์สองมันเป็น shimmer เหรอ
ใช่เป็น shimmer สีออกไข่ไข่ตุ่น
แล้วอันอื่นใช้บ้างไหมอ่ะ
ไม่ใช้เลยแม่
เดี๋ยวรบกวนพี่โมริสกานะคะทำสีแยกให้หน่อย อ่ะโยชิจิ้มให้หน่อยสีว่ามันจะมีเหมือนไหมโอเคโอเคโอเคมาอ่ะโยชิจิ้มให้แล้วนะคะถ้าโยชิไม่ซีนก็น่าจะเหมือนกันอยู่อันนี้เป็นของ 4U2 ค่ะทุกคนเขาเพิ่งส่งมาให้ฟุกเพิ่งแกะกล่องเมื่อวานเลยไม่รู้เป็นคอลเลคชันใหม่หรืออะไรอ่ะเบอร์1สี What's Up นะคะทุกคนนี่ทายังไงอ่ะ
เกลี่ยไปเลยแม่ทั้งตา
ทั้งตาหรอระหว่างแต่งหน้าเนี่ยเขาถามอะไรอย่างหนึ่งต้องบอกว่าโยชิเนี่ยสวยมานานแล้วตอนประกวดมิสทิฟฟานี่เสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ยังเป็นโยชิปกติอะไรก็ยังปกติแต่อยู่พักเนี้ยสังเกตไหมรู้ตัวเองไหมว่า3 4 5 เดือนที่ผ่านมาเนี้ยอยู่ๆโยชิกลับมาแบบ
อยู่ก็มา
บูมอยู่ก็แบบทุกคนต้องพูดถึงโยชิทุกคนต้องแชร์รูปอะไรเงี้ยมันรู้ไหมว่ามันมาจากอะไร
ไม่รู้
ฉันไปนั่งวิเคราะห์มาให้
วิเคราะห์
แต่ไม่รู้ว่าตรงไหมนะมันน่าจะเกิดจากงานวันเกิดพี่เอแคร์ปะแล้วที่พี่มิกถ่ายรูปทุกคนออกมาแบบทุเรศอะยกเว้นโยชิคนเดียวที่รอดอะ
ฉันว่าบางคนก็หลับหูหลับตานะเพราะว่าบางอันอะฉันก็ไม่รอดค่ะ
ชมกับมันอยู่
แกก็หลับ
หรือมันหลับหูหลับตา
หลับหู
มันน่าจะหลับหูหลับตา คือต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะผู้หญิงหรืออะไรจะพูดแบบอุ้ยอยากสวยแบบโยชิอยากเป็นโยชิอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ฉันรู้สึกกดดันนะลองรู้สึกเลยว่าคนอะคาดหวังว่าตัวจริงต้องสวยมากแน่ๆเลยแล้วถ้าวันหนึ่งอะไปเจอวันนั้นที่เราแบบเหนื่อยมากๆเพลียมากๆหน้าเยิ้มหน้าหยาดแล้วเขาจะรู้สึกผิดหวัง
จริงตัวจริงแกไม่สวยเลยอะ
ก็รู้อยู่ว่าขึ้น
หน้าเฮียมากตอนเนี้ยรู้ว่าตัวจริงอะ
พอมีอะไรแบบนี้เยอะๆเรารู้สึกแบบ
กดดัน
กลัว
เหมือนกับวันนี้ไหมเวลาไปงานแล้วทุกวันนี้ทุกคนแบบโยชิมาทำไมนั่นนี่นู่นแล้วทุกสายตาก็จับมามองที่แกอันนี้โอเคไหม
ถ้าเราสวยเราโอเค
อ๋อทุกคนลองเปลี่ยนค่ะไม่ต้องชมโยชิละมาชมฟลุ๊คกะล่อนฟลุ๊คชอบสวยมากฟลุ๊คกะล่อนมาทำไมอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยชมได้เลยนะคะดีใจไหมที่แบบกลายเป็นแบบ role model นะใช่ว่า role model ให้กับน้องๆหรือแบบ
ก็ดีเพราะว่าก็จำแต่สิ่งที่ดีๆแหละเพราะสิ่งที่ไม่ดีเราก็มีไง
ถามนิดนึงคืออยากรู้ว่าอย่างโยชิเนี่ยเรียกว่าเป็น trans woman ถูกต้องปะ
ใช่
แล้วแกเรียกตัวเองว่าในทางแบบสาระนะไม่เอาพูดถ้าพูดเล่นก็กระเทยเอ้ยกระเทยอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบในทางสาระจริงแกเรียกตัวเองว่าก็กระเทยหรือว่าเป็น trans หรือเป็นผู้หญิงฉันอยากเป็นผู้หญิงหรืออะไรเงี้ย
พูดยากมันรู้แล้วแต่บริบทถ้าสมมติว่าเราอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบเป็นกระเทยเป็น transgender อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราอยู่บริบทที่แบบอยู่คนเดียวหรือว่าไปอยู่กับหลายๆคนที่ไม่รู้จักอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากให้เขาทีเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แค่นั้นเองบางทีคนมาชมเราแบบสวยมากเป็นผู้หญิงที่สวยมากเราดีใจนะดีใจที่แบบเขาทีเราเป็นผู้หญิงแต่เราจะมีคอมเมนต์แบบไม่รู้หรอเขาเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ผิดที่เราแต่รู้สึกว่าไม่ต้องบอกก็ได้บางคนเขารู้ว่าเราเป็นอะไรอยู่แล้วแต่เขาอยากที่เราเป็นผู้หญิง
ไอการที่เขาบอกว่าผู้หญิงสวยมากคือเขาให้เกียรติแล้วก็แบบเข้าใจยังอย่าเสลอนะเรื่องเสลออ่ะต่อไปทำไงต่อ
dolly eye จะใช้สีประมาณนี้
ไหน palette ของอะไร
ของอีตูดี้
อันนี้เป็นของ E2D นะคะทุกคนชื่อรุ่นว่า Play Color Eye ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ประมาณนิดนึง
อ๋ออุ้ยสีมันส้มจังอ่ะ
ใช่ไม่ใช่สีขาวใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเคขอยืมด้วยนะ
แกแต่ตาแกวิงแล้วว่ะแต่ก็ได้อยู่แหละลองดู
ฉันอยากให้มันส้มแบบแกอะคือแกอย่าเพิ่งไอ้นี่ดิให้ฉันสวยแบบแกด้วยดิ อุ้ยตาส้มแบบโยชิของจริงแล้วว่าแม่เจมาถ่าย palette หน่อยเร็วแม่เจว่าหนูหน้าเหมือนโยชิยังนี้แต่หน้าเหมือนกันไม่เหมือนหรอคล้ายอ่ะคล้าย
นิดนึง
เอ้ยไอ้เขาสบายใจแล้ว
อ่ะแล้วนี่ก็จุ่มเลยค่ะสีเข้ม
อุ้ยเข้มเหมือนเลยเหรอ
เข้มนี้เลยแต่ไม่ต้องจุ่มหนักนะ
ถามหน่อยว่าโยชิเคยมีดราม่าปะไม่เคยใช่ไหม
ยังไม่เคยแต่ก็รู้สึกว่าสักวันมันก็ต้องมี
ต้องมีใช่ไหม
เนี่ยเครียดมากเวลาไปออกรายการสัมภาษณ์อะ
กลัวว่าจะพูดอะไรใช่ไหม
กลัวว่าจะพูดอะไรแบบบูลลี่คนอื่นหรือว่าด้อยค่าคนอื่นหรือว่าแบบพูดอะไรผิดแปลกหรือเปล่าคือจะกลับมาเครียดเลยนะฉันพูดอะไรผิดไปวะอะไรเงี้ย
เป็นแต่ว่าฉันรู้สึกว่าอะไรพวกเนี้ยพอมันมาคือ มันก็ดีแหละทำให้เราคิดก่อนจะพูดอะไรเงี้ยแต่แบบพออะไรพวกนี้มันมาเยอะๆบางอย่างที่เราอยากพูดทำให้เราไม่กล้าพูด
เออ
เราไม่รู้พูดไปแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราก็ต้องหาคำใหม่มาพูดแทนอะไรเงี้ยต้องคิดเยอะๆก่อนพูดอะไรเงี้ย
ไม่บางทีเราพูดในกลุ่มเพื่อนมันสนุก
เออมันสนุก
พูดในรายการก็สนุกแต่บางคนเขาก็ไม่สนุก
เออ ไม่สนุกด้วย
อ่ะต่อไปก็วาดโค้งข้างล่างเลย
จะบอกไม่เหมือนโยชิจะด่าให้นะคะเพราะใช้ palette เดียวกับโยชิ คือน้ำหนักมือเรามันอาจจะเกินนิดนึงแต่ไม่เป็นไรคือโยชิทำอะไรเบามากอะหยิบแปรงไม่ได้ยินเสียงเลย
ได้ยินยัง
โอเคได้ยินละเหมือนตาฉันจะระเบิดอะตาบนอะ
ทำไม
มันวิงไม่หมดเลยอะ
สวย
หรออ่ะฉันแต่งตามทุกวันเลยนะ
เออ แต่อาจจะไม่ต้องวิ่งขนาดนี้
อ่ะเห็นไหมล่ะ
อ๋อแล้วโยชิจะอยู่ยังไงอะ ขอที่ยืนให้โยชิหน่อยได้ไหม
เออโยชิจะมีที่ยืนไหมอ่ะถามนิดนึงโยชิเรื่องของ makeup บ้างสมมติโยชิเป็นคนแต่งหน้าแบบนี้อยู่แล้วอะแล้วถ้าวันหนึ่งโยชิเห็นคลิปใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยมีคนบอกว่าเออถ้าลงแบบเนี้ยคือผิดลงแบบเนี้ยคือถูกเคยเห็นไหมที่เขาจะทำกันอะฉันจะถามกับแขกทุกคนว่าถ้าสิ่งที่เขาบอกว่าผิดอะจะเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเราจะรู้สึกไง
เคย ก็อาจจะลองนะลองที่เขาสอนแต่ถ้าลองที่เขาสอนแล้วมันทำยากก็ทำเหมือนเดิม
เม้นด่าไหมเม้นด่าไหม
ไม่ได้หรอก
ไม่เนาะฉันน่ะไม่ชอบคอนเทนต์พวกนี้เลยเพราะฉันรู้สึกว่าทุกคนอ่ะมันสอนกันได้แต่ต้องไม่บอกว่าแบบไหนผิดเพราะว่าบางทีแบบที่บอกว่าผิดอ่ะฉันทำมาเยอะมากไอ้พวกนั้นอ่ะทุกคนก็ยังทำอยู่อ่ะมันผิดยังไงอะไรเงี้ยคือฉันว่ามันอยู่ที่แบบสุดท้ายปลายทางเราก็ทำเพื่อความสวยแต่งหน้าเพื่อความสวยอยู่ดีอะไรเงี้ยซึ่งขั้นตอนไหนเราทำรู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าเราหรือว่ามันถนัดเราอะไรเงี้ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะไรเงี้ยก็จะแบบบอกกับทุกคนตลอด
อายไลเนอร์ก็จะเป็น feel แบบสีน้ำตาล
โอ้โห
ชอบ
ฉันไม่น้ำตาลนี้ได้ปะ
ได้ฉันกรีดอย่างนี้ไม่เป็นเลยอะ
หรอ
ยากมาก
ไม่มันอยู่ที่ความสวยด้วยมันไม่ได้อาจจะอยู่ที่ฝีมือ
ก็จริง
ทำไงนะโย
ปกติอะกรีดอะต้องเอาแขนเอาวางไว้เพราะฉันจะอยู่โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็จะเอาวางไว้อย่างเงี้ย
เออ เออทรงเป็นประมาณไหนตรงหรือว่า
แกจะกดดัน
ไม่แบบทรงตรงหรือว่าทรงเฉียง
อ่ะเดี๋ยวดูมันส่งอะไรวะ อุ๊ย
อ๋อก็เฉียงขึ้นนิดนิด
ยาวไป
อุ้ยชุดแรงไปปะ
แรงช่วง
ไม่มันแรงหมายถึงว่ามันข่มอะ ต่อยฉันหนึ่งตัวโปรแค่ไหนคนก็ไม่มองอะบอกยี่ห้อได้ไหมตอนนี้ใช้อายไลเนอร์ของอะไร
ของอีตูดี้ค่ะไปต่อเลยไหม
ได้เลย
ก็แค่ปัดมาสคาร่า
ใช้ของอะไรอะ
Maybelline ค่ะ
คือโยชิเป็นบล็อกเกอร์ไม่ได้ละบอกตรงอะคือชอบหยิบมาใช้คนเดียวไม่บอกใคร
อ๋อที่ไปขนตาของ Maybelline New York นะคะ
ปัดเพื่อพี่น้องฉัดนะคะปัดเสร็จก็มาหวีนะคะทุกคนอ่ะต่อไปโยชิว่า
อ่ะต่อไป glitter
ฮะ
glitter ของ T Concept
ตาล่างสุดเอาไงตาล่างไม่เอาเนาะโอเค
ปัดดีไหมอ่ะ
ไม่ปัดก็ได้เอาตามใจ
ถือว่าปัดนิดนึงให้มันแบวแล้วกัน
อ่ะปัดนิดนึง โอเคมาฉันเห็นความลับอย่างหนึ่งบนหน้าแกก็คือคอนแทคเลนส์ของอะไร
แกเดี๋ยว insert ขึ้นได้ปะ
ได้ก็หยับนิดนึง
ฉันลืมละปึ้ง
จริงเหรอ
คอเนี่ยเออของเกาหลีใส่สบาย
มีขายในไทยเหรอ
มีแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
โอเคตรงกลางๆเหรอ
กลางๆแค่นี้เลย
ถึงว่าที่มันโดดเด้งออกมาที่แกถ่ายร้านหนังสือล่าสุด
เออโดนแฟดโดนอะไรมันก็จะจึ้งออกมา
อ๋อ มันคืออีนี่นี่เองสีอะไร
อุ้ยแกดูติดตามฉันนะ
ฉันติดตาฉันชอบดู makeup แกฉันจะแกะแต่มันแกะไม่ออกอ่ะนึกออกปะความลับของโยชิคืออันนี้นี่เอง
คิ้วโยจะใช้แบบฝุ่นอ่ะ
อ่ะโอเคฟุกอยู่ละอุ้ยก็เหมือนโยชิแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นแบบฝุ่นนะคะของอนาตาเซีย
เฮ้ยเดี๋ยวนะคนสวยๆเขาใช้กันหรอ เฮ้ยสีอ่ะอ๋อไม่ใช่จบ คือแกเติมให้มันเต็มไม่ใช่หรอ
ใช่เพราะว่า
ก็ฉันนะ
ก็โครงคิ้วเลยแกก็วาดโครงคิ้วขึ้นมาใหม่
เติมไม่เต็มไม่ได้เนาะต้องแบบสร้างใหม่
ต้องเออสร้างไปเถอะ
โอเค ไหนเขาดูคิ้วแกหน่อยโหขนคิ้วแบบขนคิ้วคนสวยเอาดาราขนคิ้วงี้ทุกคนนะบอกก่อน
แกไม่กันแกก็ขนคิ้วอย่างนี้ค่ะฉันติดตามอยู่
คิ้วผู้ชายเหรอ
เนี่ยเออเนี่ยคิ้วผู้ชาย
เออแกกันบ้างปะ
ก็กันบ้างแกคลิปฉันนะคนดูได้อะไรอยู่ใช่ปะ
ได้ซื้อตามแน่ๆใครไม่ซื้อฟุกร้อนซื้อเราหนึ่ง
ซื้อวอชีด้วยนะ
ขายยังอ่ะเออขายก่อนดิ
ใกล้แล้วแม่
เขียนคิ้วนะคะโยชิมีเทคนิคการเขียนคิ้วปะ
ไม่ค่ะก็เขียนแบบตรงหางให้มันคม หลังจากนั้นนะคะเราก็จะที่ปัดขนตาที่ใกล้หมดสีน้ำตาล
อ๋อปัดขนคิ้วเหรอ
ปัดขนคิ้ว
ฉันทำได้แค่นี้ละคิ้วอ่ะ
ได้
ขอบคุณนะโยชิที่เป็นพลังบวกให้กันอ๋อคิ้วใกล้ใหญ่เหมือนกันเนาะขนคิ้วเยอะเหมือนกันเนาะ
ใหญ่ แต่นี้ชอบเวลาคิ้วใหญ่แล้วหน้าสดมันดูไม่โล้นมากไง
เอออุ้ยแกไปถึงใครปะเนี่ย
ไม่ส่วนมากฉันจะใช้ชีวิตแบบว่า
อ๋อ หน้าสด
ทาแค่กันแดดแก้มตานิดนึงแล้วก็ปากคิ้วก็ปัดปัดเอา
เออเหมือนกันชื่อฉันก็ใช้แหละ
ก็จริง
เออแต่มันว่าเขียนคิ้วหน่อยนะ
ขายของได้ไหม
เอาเลยเอาเลยค่ะเต็มที่
ได้ใช่ปะไม่ก็คืออันเนี้ยจะเป็น feel แบบว่าเนื้อหนาไม่ต้องทาเยอะก็ขาวอะไรอย่างงี้ค่ะจะเห็นว่าโยบีบออกมาแค่นิดเดียวแล้วก็แตะแตะแตะ
เออ
แต่ปกติเราพอกตัวเราก็จะถอดเสื้อเนาะ
เออ
มันจะพอกง่าย
อ่ะเดินถอดได้เลยมา
อ๋อแต่ถ้าแกแบบว่าปากใหญ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องเบนออกมาเยอะก็ได้นะเพราะเนี้ยเบนออกมาเพื่อที่จะให้มันดูแบบหน้าจูเออเบิร์นหน่อย
ให้ มัน burn ใช่ไหมอ๋อ ต่อไปกอส
จริงๆก้อนสีไหนก็ได้ก้อนใส่ก็ได้
เอากอสนี้แล้วกันฟุกใช้เป็นของ
ไม่แต่ถ้ามันแดงเราก็ลงแค่ก้อนใสๆก็ได้นะ
เมรินดา เปลี่ยนได้ก็ใส่
เรียบร้อยค่ะง่ายมาก
แล้วก็
เสร็จละ
เสร็จแล้วอุ้ยเหมือนโยชิเลยอ่ะ
ละมวนร่อนน่ะ โยชิเลย
ผมไม่มีอะดิอ่ะงั้นเดี๋ยวฟุกไป finish look กันเดี๋ยวมาดูกันว่าลุคโยชิจะออกมาเป็นยังไงนะคะ1 2 3
Dangerous. She's dancing with intention. She's got everyone's attention. She knows she's dangerous. They wanna get along.
A number on a roulette.
ยังไงโยชิเรียบร้อยแล้ววันนี้
จะบอกว่าหายเกร็งหายเครียด
เพราะว่า
ฟลุ๊คติดต่อมาเราก็เครียดนะว่าแบบอุ๊ยด้วยความที่เราไม่เคยพูดในเรื่องของการแนะนำ skill ในการแต่งหน้าเพราะเราแบบคิดว่าตัวเองแต่งหน้าไม่เป็นมาโดยตลอดเราก็ไม่กล้ามาบอกมาแชร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วยังไง
พอมารู้สึกสนุกผ่อนคลาย
คือต้องบอกว่าเอาจริงนะไอ้ที่บอกว่าแต่งไม่เป็นไม่เป็นเนี่ยมันเชื่อว่ามันเป็นลุคที่แบบใครหลายคนอยากแต่งตาม
ก็เป็น feel แบบว่าหาสีให้เหมือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้ก็คือมาบอกเคล็ดลับแล้ว
ใช่เพราะว่าหลายคนอยากเป็นโยชิอย่างนี้บอกเพราะนั้นถ้าแต่งตามตรงนี้คือจะเหมือนโยชิเลยแต่ว่าหน้าเหมือนในเรื่องเอาแบบ makeup เหมือนพออ่ะดูนี้อ่ะ
เหมือนนะไม่ถ้าแกแบบว่าทำผมลอนเหมือนฉันแบบ
คือเหมือนเลยเหรอ
ได้เหมือนเลย
แล้วใช้นี่ด้วยปะ
วาชิ
วาชิคืออะไรอ่ะ
วาชิคือทำกับพี่เฟรมสองคนวรนันท์กับโยชิ
อ๋อ
ก็เป็นวาชิ
แล้วสุดท้ายยังไงจะพูดอะไร
ไม่จะถามฟลุ๊คว่าเป็นไงบ้างโยชิมาวันนี้
นี่ไงเฮี้ยไปเลย
ไม่ความรู้สึกสิ
คือต้องบอกว่าดีใจมากเพราะไม่เคยเห็นโยชิคือตามหามานานมากว่าโยชิแต่งหน้ายังไงแต่โยชิก็เป็นคนที่จะบอกตลอดว่าแต่งหน้าไม่เป็นแต่งหน้าไม่เก่งอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะมีลุคของเขาที่เขาแต่งประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายนี้ต้องบอกก่อนว่าการ Gossip Beauty อ่ะต้องบอก Secret Item ด้วยว่าลุคของโยชิเนี่ย3อย่างที่แบบฉันต้องมีอ่ะและต้องเป็นแบรนด์นี้เท่านั้นด้วย
ถ้าชอบที่สุดนะ
คือยังไงคือหมายถึงว่า
เข้าหน่อยเถอะลากา คือชอบอ่ะชอบปัดแก้ม
นี่
เละมาก
คือใช้จริงนี่นะคะก็คือขายไป1ชิ้นแล้วต้องเป็นแบรนด์ลากาเท่านั้น
ยังไม่เคยลองแบรนด์อื่นอ่ะ
แต่ณตอนนี้คือต้องเป็นแบรนด์ลากาเท่านั้น
หรือว่า
สีนี้เท่านั้น
อาจจะถ้าเป็นสีเนี้ยแบรนด์อื่นก็ไม่แน่
ยังไม่แน่
แต่ตอนนี้ยังไม่นอกใจเพราะยังไม่หมด
อ่ะชิ้นที่2ละโยชิ
อยากจะอันนี้จัง
อ่ะอันนี้ก็พูดเกิน
อันนี้ก็ชอบ
เอาที่ชอบจริงๆ
แต่ถ้าหมดก็คือเปลี่ยน จะชอบใช้จนหมด
อ๋อได้อ่ะให้เลือกมาก่อนเร็วยังไงชิ้นที่2แค่เห็นโยชิใช้คาร์บิวตี้นี่ก็สบายใจละ
เบส
อันนี้น่าสนใจ
คือใช้ประจำ
และชิ้นสุดท้าย
อ่ะเขียนคิ้วแล้วกันยังไม่เคยเปลี่ยนไปที่อื่น
อ๋อหรอ
ใช่เขียนอันนี้ตลอด
ที่เขียนคิ้วเป็นของอนาตาเซียนะคะชื่อสีอะไรกันดูหน่อย แกดูหน่อยชื่อสีอะไรอ่ะใช่จริงอ่ะ
ใช่จริง
คือมันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรให้เห็นแล้ว
ก็นั่นแหละสีสักสีหนึ่งของอนาตาเซียที่เป็นรุ่นนี้นะคะทุกคนคือ3สิ่งนี้ของโยชิที่ขาดไม่ได้เลยอ่ะก็ถือว่าจะได้ลุคนี้ที่โยชิคิดว่าเป็นลุคเดียวของโยชิที่ใช้ตลอดแต่ถ้ากลางคืนก็จะเพิ่ม glitter ขึ้นมาอีกเหรอ
ใช่
อีกกว่านี้ได้อีกเหรอ
อีกกว่านี้แล้วก็ glitter ข้างบนด้วย
หรออ่ะก่อนจบนะขอทำท่ารายการได้ไหม
ได้ค่ะ
1 2 3 Gossip อุ้ยดีใจอ่ะคืนนี้โยชิมานั่งอยู่นี่แล้วหลายคนคิดว่าคือไม่ใช่หลายคนหรอกฟลุ๊คด้วยหนึ่งในนั้นที่ว่าอยากรู้ว่าโยชิแต่งหน้ายังไงใช้อะไรเพราะว่าจริงๆเครื่องมีเยอะมากแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะตรงกับสีที่โยชิใช้ไหมวันนี้ก็คือรู้ละใช้อะไรบ้างถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อตามนะคะทุกคนก็วันนี้ขอบคุณโยชิมากๆ
เหมือนกันนะคะ
คือจะบอกว่าแต่เจอลุคนี้จริงๆนะเวลาวันธรรมดาเจอลุคนี้ตลอดปากสีนี้อะไรสีนี้หมดเลยอ่ะทุกคนดูเอานะนี่เราทำปากสีคล้ายกันแต่ดูขนาดปากดิ
มันก็จะมีความแตกต่างบ้าง แต่ก็สวยเหมือนกัน
ตามหน้าใครหน้ามัน
ใช่
แต่ถ้าอยากผิวอย่างนี้ต้อง
วาชีเท่านั้นค่ะ
แต่ถ้าสวยเหมือนโยชิแบบหน้าพองๆแบบนี้ต้องคาราบิวตี้นะคะ
ใช่
เพราะว่าวาชิทาหน้าไม่ได้เนาะ
แป้งไบ ไม่ได้ไม่ได้ แป้งไบก็คือโยชิไบทางหน้าเลยค่ะ ทาแม่ทางหน้าเลยไม่ต้องแบบ
เห็นไหมล่ะ
ทาหน้าผากโหนกแก้มไม่มีโยชิเล่นทาหมดเลย
ทาหมดทางหน้า วันนี้ก็ดีใจมากแล้วก็อุ้ยดูลุคดิเฮ้ยก็แอบคล้ายอยู่นะ
เดี๋ยวฉันว่าถ้าแกทำผมลอนนะคล้ายเลยเหมือนเลย
เหมือนเลยเหรอ โอเควันนี้ขอบคุณโยชิมากแล้วก็ยังไงนะคะทุกคนใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าใครชอบนี้มากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชอบนี้มากกด subscribe ชอบนี้มากก็กดกริ่งกริ่งกริ่งใจเขาด้วยนะคะ
ขัดขวางขัดขวาง
แกพูดตามฉันหน่อยเร็ว
แล้วเร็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 วกริ๊ง
เห็นไหมล่ะ
เหมือนเป๊ะ
บ๊ายบายค่ะวันนี้เจอกันนะคะคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ พอไปใส่ฟอเหอะแก